โอ้ เสียงเหี้ยอะไรกูถูกวะ กูว่าเป็นอย่างนั่นแน่เลย เออ เออ กูว่าแล้วเป็นไอ้นั่น อีกวางเรนเดียร์มันก็เจอตลอดนะ อ่า นะครับอ่านั้นก็เป็น พ่อค้าขายของคนนั้นอะ หลายๆคนน่าจะไม่เคยเจอ แต่ของผมอะ ทุกคนดูจำนวน จำนวนเครื่องดิครับ น่าจะทำอย่างนี้กับผมไม่ได้ ไอ้นี่เจอตลอดเลยนะขุดขุด ขุดขุดเจอตลอดเลย อ๋อ ไม่รู้ละ ไม่รู้ ไม่ไงพ่อค้าขายของ อันนั้นคือพ่อค้าขายของ เห็นไหม พ่อค้าขายของบอกแล้ว ที่มึงที่มึงทำหลายเครื่องเกินไป นะ ไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะ จูเหมง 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 ทุกคนก็น่าจะได้ยินเหมือนกันนะครับ เสียงขุด อันนี้ทำ เหมือนเสียง มันอยู่ไหน นั่นไง คน ที่เกิดอันตรายของเรา อ่านไปหาหมอเลย อุ้ยนี่โดนแล้ว เออไม่รู้ เฮ้ยไปปั่นเครื่องนั้นดิวะ ที่ไหนก็สักอย่าง พ่อค้าขายของ แต่ยังไม่เคยเจอแดนดี้นะครับ แดนดี้ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนแต่ที่แน่ๆเคยเห็น อันนี้นะ เห็นพ่อค้าขายของ อืม อืม แต่หมอนี่ก็ฉลาดนะ ได้กวางเรนเดียร์ตายยัง เอ๊ะ หายนั่นไม่เจอ นั่นไง อยู่นั่นเกือบใกล้ๆอีกกวางเรนเดียร์แล้ว เฮ้ยข้างหลังนี่ ผมอาจจะพูดคำหยาบไปนิดนึงนะแต่ เฮ้ยจะหลบทำไมแต่ ไม่ดูไม่ดู อืมเออ ตายแน่ยี่สิบห้าเครื่องเลย ทุกคน ผมมวยหมอนตายแน่เลย อืมโคตรเยอะเครื่อง ต้องลุ้นกันไปว่า มันจะรอดหรือจะตาย สามสิบเครื่องมันตายเนี่ย ทำคนเดียวนะ นี่ไงเห็น เห็นยังเมื่อกี้ ผมก็ว่าอยู่เสียงอะไรขูดๆแรกๆตอนที่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปอะ ขอทำภาษาอังกฤษก่อน อืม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  เล่นเกม อืม อืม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  อืมอืมอืม